มันมาอีกแล้ว มีสาวปริศนาพบเจอกับลูกนกที่ตกจากรังกลัวน้องจะเสียชีวิตก็เลยเก็บมาแต่เลี้ยงไม่เป็นสุดท้ายก็เลยส่งมาที่สตูดิโอให้เราเลี้ยง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะต้องช่วยกันดูแลลูกนกที่ตกจากรังจนโตเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่พวกเราจะเลี้ยงรอดหรือเปล่าไปเลยกันเลย มาเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ใช่ เขาบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะบินไม่ได้ผมไม่รู้ว่าบินไม่ได้โอ้ยลูก เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยคุมการตัดต่ออยู่พี่เมย์เดินมาบอกแล้วพี่เมย์ก็ช่วยผมดูผมก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวผมเดินออกมาแล้วพอผมคุมเสร็จปั๊บผมเลยเดินออกมาผมเจอนกคือหน้าตามันน่ารักมากจริงๆใช่พันธุ์อะไรไม่รู้บินยังไม่ได้หรือเขาเจ็บปีกวะบอสพี่ว่าเขาเด็กอยู่เขาเลยบินไม่ได้นกอะไรก่อนฮัลโหล
อ้วนๆกลมๆเลย
แล้วน้องคนไหนเอามาให้เขาบอกว่าเป็นน้อง FC พี่เมย์บอกผมแต่วันเนี้ยพี่เมย์ไม่อยู่
เออแล้วเจอ ไอ้ถุงๆนี่ผมคิดว่าตอนแรกคิดว่าขนมนะเอามาให้อะ
หนูจิกอะเปล่าหนูลองชี้หนูจิกไหม
ไรเดียงสามาก
เขายังเด็กอยู่เลยนกพันธุ์อะไรใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนัตตี้รู้ป่ะนกพันธุ์อะไร
นกฮูกหรือเปล่าเนี่ยนกฮูกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหหน้ามันไม่เหมือนเลยนะนัตเต้
นกจิบไม่ถ้านกจิบมันจะเหลืองกว่านี้ปะ
นกจิบ นกจิบคืออะไรวะ
ไม่
นกจิ๊บจิ๊บเหรอ
ไอ้ที่มันตัวเล็กๆนกกระจิบ
นกกระจิบเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่
แล้ว นกเขา
เฮ้ยแต่ว่าตรงท้องเขาแบบว่าน่ารักมากเลยนะปุกปุยมากเลยอ่ะหนูเดินได้ไหม กลัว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 อะไรไปนะ ไม่สารไม่เอาไม่เอาลูกน้องที่เอามาให้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไม่เป็นเขากลัวมันตายเขาไม่ถามเลยว่าเราเนี่ยเลี้ยงเป็นหรือเปล่านกพันธุ์อะไรยังไม่รู้เลยเราไม่รู้ว่านกตัวนี้เนี่ยเขาชอบกินผลไม้หรือว่าชอบกินหนอนหรืออะไรอย่างนี้ไงเดี๋ยวเราจะลองเอามาให้ทั้งสองอย่างนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีหนอนนกนะครับไม่รู้ว่าน้องกินได้หรือยังน้องเด็กอยู่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถ้วยน้ำสำหรับน้องนะเอ้ยนกมันกินน้ำแบบนี้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะปกติเฟี้ยวมันกินได้นะเสียงเขาคุ้นๆเนาะ
อืม
ครับ
เหมือนนกเอี้ยงเลยว่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ปากมันเป็นเหลืองๆอะถ้าเกิดมันโตขึ้นมันน่าจะผัดขนเป็นสีดำปะ
มันไม่ต้องกลัวสิลูก แล้วใครเอาหนูมา เอาไว้ไม่ต้องร้องแล้วป๊าป๊าก็ไม่รู้เลยเลี้ยงหนูยังไงเนี่ย บ้านใหม่น้องนะครับทุกคนก็จะใช้เป็นกรงเล็กๆก่อนดูแลง่ายๆนะ อันนี้จะเป็นแตงโมนะครับผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ยชอบกินผลไม้หรือเปล่า เอาเข้าไปด้วยอ่ะไปหนูไม่เกาะ หนูเกาะกับป๊าป๊าอยู่หรอหรือว่าป๊าป๊าต้องคาบหนอนให้หนูกินนะ เดี๋ยวรอคุยกับพี่เมย์แล้วกันนะว่าใครเป็นคนเอามาให้พี่เมย์ เก่งมากเลยอ๋อเขาอาจจะอยากอะไรได้กิ่งอะไรเว้ยบอสไปหากิ่งไม้ให้น้องดินี่คือสตูดิโอด้านหลังเรานะครับทุกคนมันก็จะมีกิ่งไม้เยอะแยะมากมายอันนี้มันใหญ่เกินไปมันมีกิ่งอื่นอยู่นะผมว่าเอากิ่งนี้ดีกว่าอันนี้มันเป็นท่อด้วยนะครับมันลื่นน้องอาจจะเกาะยังไม่ได้เด็กอยู่ผมว่าอันนี้น่าจะโอเคหรือเอาเนี้ยพี่ก่อน
โอ้ เราไม่ได้เลี้ยงมาคอนะเว้ย
แต่ผมว่าเขาน่าจะเกาะไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่แต่ว่าก็ลองเก็บไว้นิดนึงประมาณนี้เย้ สวยเฉยกลายเป็นกรงนกเฉยเลยงงเลย
นกบกนกเป็นนกบกนกวูวูนกบกนกเป็นนกอะไรอะวูวูนกบกนกเป็นนกใช่ไหมนะวูวูไก่เป็นอะไรคอยดูวูวูเร็วเร็ว
น้อง
เล่ฮะวูวูลาลา
พอแล้ว
ลาลา
เตะวันเกิดด้วย เฮ้ยมันก็เหมือนกันหมดอะเนาะนกกันเนาะ แต่มันไม่น่าจะใช่อันนี้ไง
ลองนกเขา
พี่ว่าใช่นะแต่มันอาจจะมีหลายสีแต่ไม่โตมาสีถึงจะออก
ตัดขนแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยอาจจะเป็นสีนี้เห็นไหมด้านขวาเนี่ย
เฮ้ยหางใช่เลย
ใช่ไหม
หางเหมือนนะ
แต่มันกดแล้วมันเป็นนกนี้ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเราสรุปกันแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นนกเพนกวินนะครับโอเครอพี่เมย์ก่อน คนดูเขางงว่านกเนี่ยมาจากไหน
เอามาจากไหนไม่ต้องรู้หรอกเอาอูรับน้องไปเลี้ยงเถอะ
เอาดีๆคนตีนเนี่ยเดี๋ยวจะเตะหล่นสกูตเตอร์แล้วใครเอามาให้เอามาได้ไง
มันมีน้องอ่ะขับรถมา
ผู้ชายผู้หญิง
มอไซค์ผู้หญิงนะคะก็บอกว่าพี่เมย์หนูมีนกมาพี่ก็เลยงงเอามาจากไหนน้องบอกว่าหนูไปเก็บจากข้างทางมาเห็นน้องไม่บิน
แต่ไม่บอกจุด
ไม่บอกจุดเลย
แล้วจะรู้ไหมล่ะข้างทางตรงไหนเพราะว่ามันมีต้นไม้บางทีเนี่ยแม่เขาอาจจะตามหาอยู่เราจะเอานกออกไปคืนบนรางเราอาจจะปีนขึ้นไปคืนบนรางก็จบแบบ happy ending
แล้วน้องเขาแบบคิดไม่ออกเพราะน้องเขาเลี้ยงไม่เป็นเขาก็เลยบอกว่าอ๋อพี่อูจุน
แล้วมี contact ไหม
ไม่มี
ทำไมไม่ขอไว้
ไม่รีบอ่ะเห็นนกมันน่าสงสารอูก็น่าจะเลี้ยงแหละ
พี่เมย์เนี่ยติดเล่นเนี่ยดูนะ เดี๋ยวเราจะใช้ Google Lens นะครับผมในการสแกนนะนกอะไรอ่ะแจ็คดอแอนกม่วงนกกาทำไมมันขึ้นเยอะจังมันไม่บอกชนิดเดียววะ
ข้างในเขาเจอแล้วเขา search เจอเขาส่งลิงก์มาในไลน์กลุ่มเหมือนกันเด้เลย
ลูกนกไม่ยอมกินอะไรเลย <laughs> มีคนบอก
หัวเลย
ใช่ ในกระทู้มันก็ถามว่าลูกนกไม่ยอมกินอะไรเก็บลูกนกหน้าบ้านได้ร้องเสียงดังตลอดตอนเช้าบินได้พอสมควรแต่ตอนนี้เหมือนน้องหมดแรงแล้วให้เมล็ดพืชรวมก็ไม่สนข้าวสุกก็ไม่กินคล้ายนกนางแอ่นค่ะเป็นลูกนกวัยหัดบินไม่ได้บาดเจ็บอะไรตอนนี้ควรรีบป้อนอาหารก่อนค่ะลูกนกอดอาหารนานไม่ได้ค่ะถ้าลูกนกไม่อ้าปากให้จับปากง้ามเบาๆแล้วบังคับป้อนเลยค่ะแล้วไม่บอกหรอว่าป้อนอะไร กินถั่วไหมลูก ไม่เอาแตงโมไหมลูก ไม่เมล็ดทานตะวันไหมลูก กินไหมไม่ ผมคิดว่าเขาน่าจะเจ็บปีกด้วยนะครับแล้วก็มีอาการเพลียพอสมควรเลยอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาก่อนว่าวิธีเลี้ยงเขาเลี้ยงยังไงและเขาเป็นนกอะไรกันแน่นะครับหลับตาลูกนะหลับตาเย้ย เก่งมากค่ะ น่ารักจังวะ อันนอนนอนอย่าเป็นกังวลนอนนอนนอนพรุ่งนี้เจอกันลูก กลับแล้วลักษณะทางกายภาพของน้องเนี่ยเหมือนกับนกนางแอ่นเลยแล้วก็เลยตีความว่าอ๋อน้องเนี่ยน่าจะเป็นนกนางแอ่นและเขาก็ให้บทความมาว่าน้องเนี่ยกินอะไรได้บ้างอาหารที่ดีที่สุดก็คืออาหารลูกป้อนของนกเราก็เลยทำการป้อนให้กับน้องและน้องก็ยอมกินด้วยทุกคนน้องชื่อบูบูนะผมตั้งชื่อ
ตั้งแล้วเหรอใครตั้ง
อูดิ
อุ้ยบูบ
บูบู
ู
จับอ้าปากให้ก่อนพี่จะแตะจับอะไรสวยอ้วนๆเลยกินทุกๆ2 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดขาดสารอาหารอ่ะมันจะเสียชีวิตได้ง่ายมากลูกนก
กินไม่หลับเนี่ยฝั่งนี้หลับตาพิมพ์เลย
กิน ยำยำอยู่ยำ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  โอเคอิ่มแล้ว
เคเก่งมากเคเก่งมากลูก
ขี้แตกเยอะ จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าลูกนกแบบนี้นะครับเราควรจะปล่อยกลับสู่ธรรมชาติให้เร็วที่สุดนะครับแต่ตอนนี้น้องอ่ะไม่รู้ว่าเจ็บปีกหรือเพราะอะไรน้องยังบินไม่ได้อาจจะยังด้วยความที่เขายังเด็กอยู่เราก็เลยไม่อยากที่จะปล่อยเขาไปตามธรรมชาติเพราะเขาอาจจะไม่รอดแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับแบบอาจจะโดนมดมากัดอาจจะโดนตะขาบอาจจะโดนหมาข้างทางหมาจรมากัดนะครับเพราะเขาเอาชีวิตรอดเองไม่ได้จริงๆแล้วเขาอ่ะน่าจะอยู่บนรังนกแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่ารังนกอ่ะอยู่ตรงไหนสิ่งที่ดีที่สุดก็คือผมอยากจะส่งเขากลับไปหาแม่นกเพราะว่าแม่นกเนี่ยเขาจะได้พาเขาใช้ชีวิตสอนเขาใช้ชีวิตสัญชาตญาณของเขาจะได้รู้ว่าอะไรที่กินได้อะไรที่กินไม่ได้ที่ไหนที่ปลอดภัยที่ไหนที่ไม่ปลอดภัยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับตอนนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากรับเลี้ยงเขาไว้ก่อนนะเขาเริ่มที่จะบินได้แล้วนะครับทุกคนนิดนึงนะผมก็ไม่กล้าปล่อยเขาผมกลัวเขาบินเตลิดเปิดเปิงเห็นอากาศตอนเช้าเลย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยนะครับทุกคนไหนแม่หนูอยู่ไหนพาไปดูหน่อย เนี่ยครับคือโลกกว้างที่หนูต้องอยู่นะไม่ใช่มาอยู่กับป๊าป๊าหนูเจ็บมาป๊าป๊าเลยรับเลี้ยงแต่ถ้าหนูแข็งแกร่งอ่ะหนูก็บินไปได้เลยนะหนูไปไหม
ทำไมน้องมุ่งมั่นขนาดนั้นน่ะ
หนูไปเลยหนูกล้าบินไหมอะกึ่งกึ่งอะกึ่ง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 หนูจะเดินไปไหนอ่ะ
อ่ะอูน้องเป็นไก่น้องไม่ได้เป็นนก
อันนี้ โอ้ยเอาบินแล้วเอาบินแล้วเอาขึ้นมาได้ไหม อุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยตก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 นี่คือแบบว่าสัญชาตญาณเขาครับอยากจะกลับสู่ธรรมชาติแล้วนะแต่เห็นทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าเขาบินขึ้นเนี่ยยังไม่ได้เลยบินขึ้นไม่ได้แบบนี้แมวมาเห็นนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆครับก็คือแบบแมวก็วิ่งไปโฉบตายหนูเป็นสไปเดอร์แมนเหรอลูกเอาขึ้นมือมาบูบูยังไม่เก่งพอที่จะบินนะลูกนะดื้อไปแล้วไปแล้วพี่ก้อนไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหบินเข้าเรือไปหน่อยดิคือเก่งแท้วะ
อ๋อลูกมานี่มา
หนูเริ่มที่จะเก่งแล้วแต่ว่าหนูยังเก่งไม่พอนะวันนี้ต้องกลับกับป๊าป๊าก่อนนะเข้าใจไหม
โอ้ทำบ้านให้น้องได้ไหม
พอแล้วอุ้ยอันนี้บินเก่งจังเลยไปกินข้าวดีกว่าป่ะคนเก่ง เฮ้ยพี่เมย์พี่เมย์อย่าเพิ่งจะดีจะดีอุ้ยหนูหนูหนู
ไหน
โอ้ตะกี้มันหนีบหนูอุ้ยหางขาดเลย
อุ้ยไม่เห็นน่ะ
มาลูกมา โอ้โห เฮ้ยไม่ไม่ไม่สารสุขสาร สุขสารสุขสารไม่เอาสุขสารพอ พอพวกเราไป research มาเพิ่มเติมและพบว่านกนางแอ่นเนี่ยชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้เราก็เลยสร้างบ้านต้นไม้ให้กับน้องและตกแต่งแบบ colorful ไปเลย ทำไมหน้ามันใครมาทำ
พี่เอง
พี่เมย์ทำไมข้างคู่ไปอะลูก
ไปสุขสันต์
ไม่ได้ อันนี้อะไรสีอะไรลิปสติกเหรอนี่คือบ้านที่พี่เมย์สร้างให้นะครับทุกคนสีสัน colorful มากใน present ข้างบนนี้โอ้ยเป็นพระอาทิตย์แล้วก็สายรุ้งมีท้องฟ้าด้วยสีสันสดใสนะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นดวงดาวว้าว
น้องรักพี่
ได้อีกด้านหนึ่งอ่ะ
หัวใจมีป
สุดท้ายคีรับสุดท้ายเป็นลูกโป่งใสๆนะครั่บแล้ว
ก ใช แล้วก็ข้างหน้าเป็นดอกทานตะวัน
สวยมากเลยเอาบ้านเอาไว้ตรงนี้เลยล็อกไว้ นี่ ใส่เปลือกไม้ไว้นิดนึงนะครับทุกคนบรรยากาศในบ้านเนี่ยก็จะมีช่องลมนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเปลือกไม้ไว้รองขานะเฮ้ยฮ่าเฮ้ยจ้านี่เป็นยังไงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าวันที่4นะครับก็เชื่องแล้วเดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะสร้างบ้านให้ใช่ไหมตอนนี้ติดป๊าป๊ามากแล้วนะครับทุกคนเริ่มมีความผูกพันนะครับกอดตัวเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่นอนตอนนี้เขาเชื่องมากเลยนะครับเขาเริ่มที่จะติดผมแล้วนะก็คือแบบไม่ค่อยบินไปไหนแล้วจะแดจะแดแดดจะแดจะแดจะแด เห็นบ้านใครไหมสวยมากเลยลูก
เฮ้ย สีสดใสจัง
นี่บ้านหนูนะเอามองมองมองอะไรวะเข้าบ้านไปลูกไป หนูอยู่ในนี้นะหนูชอบไหม
ขอตั้งชื่อบ้านนี้ว่าบ้านทานตะวัน
ที่นี่ที่ไหนวะ
หน้าต่างบ้านหนูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงหน้าต่างข้างบนมีอยู่พี่ก๊อตใช่ข้างบนปลอดโปร่งโล่งสบายมากด้านล่างก็มีเมล็ดทานตะวันรองขานะครับทุกคนแล้วก็สามารถรับแสงอาทิตย์อ่อนๆยามบ่ายได้ด้วยหลังหนูหลังหนูหลังหนู
อ๋อเหรอ อ๋อ
ชาติใหญ่ งงเอาเข้าบ้าน ไม่ออกแล้วงานเนี้ยมานี่หน่อย ไปกับป๊าป๊ากลับบ้านก่อนไป ว้า ไม่ไปแล้วแล้วหาป๊าป๊าเหรอ ไปย่างลูก สวัสดีค่ะ <laughs> มันโผล่หน้าต่างด้วยเหมือนตอนนี้เนี่ยเขากำลังทำการสำรวจบ้านอยู่นะ
20 นาทีผ่านไปเหตุการณ์ที่ทุกคนคาดคิดก็เกิดขึ้นบูบูแม่งบินขึ้นต้นไม้ชิบหายเลย
บูบู บูบู มันไปไม่ได้ป๊าป๊าจะกลับแล้วถ้าป๊าป๊าทิ้งหนูไว้หนูตายนะ นกกับลิงเอามา
โอ้ยระวังตกระวังตก
นกกับลิงเจอ ว้ายบินไปแล้วพี่กอนไปบินบนหลังคา โอ้ยจากมุมนี้มันสามารถบินขึ้นหลังคาได้พี่กอนเห็นเฮ้ยเจี๊ยบ
อุ้ย
เฮ้ยเจี๊ยบปุ๊บเฮ้ยจู ขึ้นมาเอานกบนหลังคา อยู่ไหนเนาะเอานี่ไง บูบู บูบูพ่อจะตกหลังคาลูก โอ้ยบิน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 โอ้ยไปไกลด้วย
นี่แหละเบื้องหลังของจริงก็คือหลังจากที่บูบูบินขึ้นไปบนต้นไม้เสร็จปั๊บเขาบินขึ้นไปบนหลังคาแล้วเขาก็บินต่อไปบนต้นไม้สูงนะครับอยู่ในเขตบ้านคนอื่นข้างๆสตูดิโอเราผมก็เลยต้องขอเขาเนี่ยเข้าไปสอยนกลงมาคือแบบโอ้ปวดหัวปล่อยไปไม่หาเนี่ยน้องก็อาจจะเสียชีวิตได้เพราะตอนนี้เนี่ยมันหน้าฝนด้วยไม่ก็อาจจะโดนสัตว์อื่นทำลายได้ทุกคน get มาผมก็ต้องพยายามที่จะช่วยแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะ
เนี่ยตรงอู่เลยเห็นชัดมากมันอยู่เฉยๆแล้วมันร้องเนี่ย
พี่ไปมายืนตรงกันนี่
ดูตรงนี้เนี่ยดูตรงนี้
พี่ไม่เห็นใบไม้ที่เส้นสีสว่างที่สุดปะ
นี่
เออ
เออมองผ่านเข้าไปอีก
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละอยู่สูงสุดเลย
โอ้โห
มันสูงสุดเลยประเด็นน่ะ อยู่ไหนแล้ววะเฮ้ยพี่เกือบตก ร้องอ่ะมันร้องอ่ะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยมันอยู่บนหัวเราเลยเนี่ย โอ้ยเห็นชัดเลยอ่ะแต่เอาไม่ได้อ่ะทำไงดีวะเนี่ยตรงปลายเลยเนี่ยโอ้ยเนี่ยมันขึ้นไปอีกแล้วมันขึ้นไปสูงอีกแล้วเฮ้ยอุครอบน้องได้แล้วอ่ะ อันนี้นะ เจอแล้วเนี่ยพี่ก๊อตเจอแล้ว นี่แหละ
เจอไหมคะ
นี่แหละกิ่งที่อูอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ครอบได้แล้วนะ
ค่อยๆค่อยๆช้าๆได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยได้แล้ว
ตอนนี้แน่นแน่นแน่นโอ้ยชีวิตเนาะ
เอามันจะออกทางนู้นระวังเอามือจับตัวมาเลยนะ
ผมใจสั่นเลยตื่นเต้นกับตกใจ
มันจะตก
โอ้ย โอ้ย
ระวัง
โอ้ย
ระวังเฮ้ยนั่นไปอีก
โอ้ my god ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับผม
ผมมาข้างๆสตูดิโอเรานะครับเขาเข้ามาสวนมะม่วงเขานะแล้วก็เรียบร้อยเลยไม่ใช่อะไรนะหนูจะตายนะหนูเอาชีวิตรอดไม่ได้หนูบินไม่สูงโอ้ยขอบคุณนะคะพี่ครับขอบคุณมาก ดูหน้าตัวแสบดิ นี่ป้ากำแน่นแล้วนะไม่ได้เลยหนูมันไร้เดียงสาลูกเอ้ย หนูเอาชีวิตรอดไม่ได้หนูหาอาหารเองไม่เป็น
ดูดิป๊าป๊าต้องลำบากเอาหนูขึ้นไปอะ
เข้าใจไหม โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้แล้วตอนแรกถอดใจแล้วด้วยนะพีคสุดๆ เรียบร้อยถ้าเกิดเราไปช่วยช้ากว่านี้คือเรียบร้อยเลยนะใช่ไหม
ฝนตกมากเลยดีนะที่ช่วยน้องได้
ฝนตกมากเลยเหรอฝนตกหนักเลย
ได้
ฝนตกมากเลยจะดูแลให้ดีนะครับแล้วก็พอน้องโตเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับโชคดีมากเลยว่ะสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย